งานดี Reaction EP 7
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ ริงๆเราจะต้องแบบมาแบบสองคนมีน้องเกลิกด้วยวันนี้แต่ว่าน้องเกลิกติดภารกิจแล้วก็มีน้องริชาจริงๆวันนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
guest ของเรา
ใช่ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ก็ขึ้นให้ว่าแบบติดตามได้ทั้ง
ติดตามได้ด้วยนะคะ
ก็จะเห็นบ่อยๆตามเพจนางงาม
นางงาม
เพจนางงามแล้วก็เมาท์มอยทั่วไปเก๋ๆแล้วก็มีแบบคลิปของตัวเองด้วยในช่องฝากช่องหน่อย
ใช่ค่ะเอามอยใช่ ใช่ค่ะมีคลิปของตัวเอง ได้ค่ะค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะในช่องงานดีสงขลานะคะ ฝากติดตามริชาที่ช่องริชาไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ ช่องของริชาก็จะทำเกี่ยวกับแฟชั่น luxury แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ มีการไปเที่ยวรีวิวกระเป๋าอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ
โอเค ฝากช่องหนึ่งคราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราววันนี้ อันนี้เป็นแบบรีบเลยเพราะว่าเป็นเรื่องด่วนจีแล้วก็เป็น
ได้ค่ะ รีบ
topic แล้วก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
ใช่อันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์เลยค่ะ
เออ ยังไงเล่าสิ
ก็สุดปังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาแบบเลิศมากก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดในมุมมองของเราสองคนนะคะว่าสิ่งที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยนางปังพินาศอุ๊ยหรือปังปุริเย่แบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ อืม แบบไหน ออกมานะเธอหรือเปล่า
โอ้ยต้องมาถูตะเกียงกันนะคะว่าจินนี่จะออกมาหรือเปล่า
โอ้ เออ เออวันนี้เราก็จะพูดถึง MV ที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เองตอนเที่ยงแล้วก็เป็นประเด็นแฮชแท็กแล้วก็ต่างคนก็ต่างเข้าไปดูกันว่าจีนี่จ๋ายังไง
ค่ะ ค่ะ
2021 เนาะผ่านไป
11
20 ปี น้องริชาร์ดเกิดทันไหม
เกิดทันค่ะตอนนั้นคือแบบว่า
2002 อายุกี่ขวบ
ใช่ค่ะโอ้ยตอนนั้นประมาณ5 ขวบค่ะ
5 ขวบ
กำลังเป็นวัยแบบสาวน้อยเลยงานโรงเรียนก็ต้องเต้นเพลงของพี่ๆนะคะ
ก็ ออกมาถูตะเกียงแล้วใช่ไหมออกมา
ใช่ถูตะเกียงแล้วค่ะ
ออกมาเฮเต้นให้ดูหน่อยสิ
<laughs> อุ๊ย
เอ
เออประมาณนี้ค่ะ
อ ตอนนี้ก็แบบเป็นกระแสตามร้านลงร้านเหล้าก็ยังคงเอามาใช้อยู่
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเพลงแค่แบบบีทขึ้นต้นนิดเดียวกระเทยทุกคนก็ต้องแบบเต้นแล้วนะ
เออ
จริงเป็นเพลงในตำนานมากค่ะเพลงนี้
สุดปังเนาะเออเมื่อก่อนพูดกลับไปเวอร์ชั่นก่อนนิดนึงน้องนิชาก่อนที่เราจะไปเนี้ยเวอร์ชั่นก่อนก็จะมีใครบ้างเนาะห้าคน
สุดปัง ค่ะ อาจะมีพี่หญิงรัฐาค่ะ แล้วก็มี
อ่า
China Dolls นะคะสองคน แล้วก็มีพี่แคทริยาอังกฤษแล้วก็อีกคนนึงรู้สึกว่าจะชื่อพี่เจนนี่
เออเจนนิเฟอร์
ค่ะ เจนนิเฟอร์ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นเก่าที่อยู่ในตำนานแล้วหลังจากเขาดูเวอร์ชันนี้ไปแล้วเขาบอกว่ายังไม่สามารถเทียบ
ใช่ค่ะ ใช
เวอร์ชั่นเก่า
่
origi ได
ใช้่
คราวนี้เราจะมาพูดถึงเวอร์ชันนี้กันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
แบบเป็นกระแสเนาะแล้วก็ เดี๋ยวให้น้องนิชัดลองบอกก่อนว่าห้าสาวใช่ไหมที่มาแบบในเวอร์ชั่นนี้มีใครยังไงบ้างเพราะว่าเผื่อ
ค่ะ ได้ค่ะ
แบบจะได้แบบแนะนำเนาะเริ่มจากใครดีเอ่ย
เริ่มจากใครดีนะ คนนี้เลยค่ะ
คนแรกเลย
คนนี้นะคะคือพี่หวายนะคะจากค่ายกามิกาเซ่มาก่อนค่ะจะบอกว่าหวายเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนั้นน่ะสมัยตอนเราเป็นวัยรุ่นนะอาจารย์ประมาณแบบอายุ15
เออ เออ
16ช่วงนั้นก็คือเหมือนแบบทุกคนก็จะต้องฟังกามิกาเซ่ใช่ไหมคะแล้วหวายเนี่ยเป็นคนที่มีการร้องเพลงเป็นเอกลักษณ์มากๆคือแล้วก็เพลงของเขาเนี่ยทัชใจวัยรุ่นมากทั้งไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้าเพลงแดนซ์ทุกเพลงคือเขาเป็นคน
อื ม
ที่เก่งมากๆคนหนึ่งค่ะริชาร์ดชอบหวายมากในส่วนตัวทั้งไลฟ์สไตล์ของเขาทั้งความสามารถของเขาคือเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ครบมากๆค่ะ
อ๋อ เพลงอะไรนะของหวายที่แบบดัง
ดังๆเลยก็มีเพลงยอมให้จับนะ
ๆอ่า
แล้วก็มีเพลงตกหลุมรักค่ะแล้วก็มีเพลง
อืม
ห่างกันสักพักเออ
เออห่างกันสักพักห่างกันสักพักเออเกิดทันหนึ่ง
ใช่ค่ะ เกิดทัน
โอเคไปคนต่อไปกันดีกว่าคนนี้ตัวแม
อ่าคนนี้ตัว่แม่นะคะคือพี่แก้มวิชญานีเปียกลิ่นค่ะ
อ่า
จริงๆแล้วพี่แก้มเนี่ยเขาเป็นเดอะสตาร์เมื่อปีที่4นะคะ
อืม
ส่วนตัวริชาร์ดมองว่าพี่แก้มเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งมากๆคือเขาอะเป็นคนที่ทุกคนไม่มีใครสงสัยแหละว่าความสามารถในการร้องของเขาเนี่ยคือถือเป็นระดับแบบว่าดีว่าของเมืองไทยเลยนะคะริชาร์ดมองว่าการที่เขามาทำโปรเจกต์นี้เนี่ยทำให้เราสามารถได้มองมุมมองของเขาอีกมุมนึง
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะมองว่าอะแก้มายืนร้องเพลงสวยๆแต่มานี่คือเขามีการ
ร้องเพลงสวย
dance เขามีการเต้นอะไรด้วยนะคะก็
ๆอืมแล้วดูหุ่นก็เหมือนแบบผอมเนาะแบบเป๊ะปัง
ผอมลงค่ะเขาสวยขึ้นมากๆค่ะถ้าสมมติว่าเราแบบว่ามีวิจารณญาณในการชมคือแบบตัดเรื่องส่วนตัวไปนิดนึงมองถึงผลงานคือเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งค่ะ
ในการรับชม อืม โอเคคนต่อไปกันดีกว่า
ชอบมาก อ่าคนนี้คือริชาร์ดชอบมากนะคะคือเขาชื่อจริงๆไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไร
คนนี้ ชื่อจริงหรือเปล่า
ชื่อจริง จริงๆวาริสลายูถ้าจำไม่ผิดนะคะเขาเป็นแชมป์ไทยซูเปอร์โมเดลปีหนึ่งจำไม่ได้รู้สึกจะเป็น2012หรือถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะคะ
<laughs> จริงๆอ๋อ เออเดี๋ยวค่อยขึ้นให้
เขาใช่ค่ะเขาเป็นนางแบบคนหนึ่งแล้วก็คือเขาอะมีผลงานด้านแฟชั่นเยอะมากๆ
แต่ไม่เคยร้อง
ใช่ค่ะไม่เคยเห็นเขาเป็นทางด้านศิลปินในการทำเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มองว่าเขาเป็นคนที่สวยแล้วก็น่า
อืม อืม
unique หนูว่าทางค่ายเขาเอาเขามาเพราะว่าเนี่ยลุคแบบเนี้ยคือเป็นลุคที่คนไทยชอบคือจะทำอะไรก็เหมือนแบบผู้ชายไทยก็จะชอบมวยมวย
อืม เก๋ มันหมวยเทรนเนาะ
เทรนเทรนอะไรอย่างนี้เทรนเทรนมวยมวยขาวๆจริงๆก็ตอบโจทย์ค่ะในการเป็นเหมือนเป็น visual ของวงคือการเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงค่ะก็ชอบค่ะ
โอเคคนต่อไป
คนต่อไป
คนนี้ใครเอ่ย
น้องมิลลิ
มิลลี
มิลลิมิลลิอันนี้คือส่วนตัวของดิฉันนะคะ ไม่ได้รู้จักเขาแบบว่ามากเท่ากับคนอื่นๆ
อืม
ก็รู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าน้องเขาจะแรปได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกโอเคค่ะ เหมาะกับโปรเจกต์นี้ เหมือนเพิ่มความแปลกใหม่
อืม
เขาสามารถใช้ ability ของเขาในการทำให้เพลงมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นได้อะค่ะ หนูก็เออโอเค ชอบคนนี้อยู่
เออถ้าก็โอเคเนาะ
ใช่ค่ะมีความ fierce
โอเคคนต่อไปคนที่ห้าละ
<laughs> คนนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ Blossom นะคะ The Face Thailand Season 3 ก็
เออยังไงบ้าง
จริงๆมองว่าเขาเป็นคนที่สวยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่เหมาะ
กับงานโปรเจกต์น
กับโปรเจกต์นี้ เพีราะว่าคือไม่ได้จะพูดว่าเขาไม่ดีหรือว่าเขาไม่เก่งนะคะ
้
เขาก็เป็นคนดีเขาก็เป็นคนเก่ง แต่บางสิ่งบางอย่างมันต้อง put right man to the right job บางคนสามารถทำได้ บางคนสามารถทำไม่ได้ อะไรตรงนี้มันจะต้องมีนิดนึงอะค่ะ
อืม
เรายังมองว่าเขาอะคือยังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีก
โอเคอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับโปรเจก่ต์นี้เนาะโอเคครบแล้วเนาะ
ใช ใช่ค่ะ ครบแล้ว
ครบแล้วห้าสาวก็เป็นลุคที่เราเห็นกันเดี๋ยวเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
จะเริ่มมาดู MV กันไหมโอเคที่เป็นกระแสประเด็นเนาะ
MV กันได้เลย <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ top chart แล้วก็หน้าเฟซหน้าโพสต์ลิชาร์ตเนี่ยประมาณ100
<laughs> วิจา
วิจารณ์แบบเออสร้างสรรค์เนาะ
รณ์ในแบบสร้างสร รค์สร้างสรรค์ค่ะ
ก็ประมาณ100โพสต์ได้เนาะ
100โพ
<laughs> วินาทีละโพสต์เนาะ
ได้โพ
เออวินาทีละโพสต์เก๋ๆ
ใช่ค่ะ
โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เริ่มมาเป็นยังไง
ลุคนี้ชอบนะคะ เขาดูสวยดีค่ะ ใช่วันนี้ใช่
ก็แบบเหมือนเพิ่งตื่นใช่ไหมเพราะหลับตา
เนาะ มันแบบใช่กันมาแบบตื่นมาสิมาปาร์ตี้กันอะไรอย่างนี้โอ้จริงๆสวย
อ่าแล้วก็แบบ หน้าอะไรก็แต่งเลิศหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สวยมาก
ดีไซน์กี่
หวายสวย
เออ ดวงตาเนาะ
อ่าเป็นหวายค่ะ
อ่าแล้วก็เปิดมาก็เป็นหวายอยู่ในกรอบรูป
ใช่ จริงๆหวายนี่คือตัวแบกเลยนะคะ คือทำให้เพลงดูดีขึ้นมากๆส่วนน้องเนี่ยรู้สึกว่าท่อนนี้อาจจะโดดไปนิดนึงเสียงเขาอาจจะไม่เข้า
อืม อืม อืมแล้วก็
ส่วนพี่แก้มก็
เป็นแก้ม
ได้เห็นเขาเต้น
ในลุคที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
อะไรอย่างงี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกแบบผอมแบบเพรียวมากเนาะ
ผอมลงใช่ ก
เอออันนี้มีคน็พูดถึงเยอะเนาะ
สวยค่ะสวยค่ะ สวย
อื
นิลิชาชอบเขาเต้นเก่งมากๆนะคะคือเหมือนแบบเขาไม่ได้เป็นนักเต้นแต่เวลาเขาเต้นคือเขาดูมีความแบบมั่นใจอ่ะคือ
ม อืม
คนเราถ้ามีความมั่นใจคือทำอะไรก็ออกมาดูดีอะค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นแบบนอน
ใช่
นี่ก็เป็นซีจีตะเกียง ก็จะแบบแฟนตาซีแต่ว่าเออลอยลอยนิดนึงเนาะเออกราฟฟิกเนาะ
ตะเกียง ลอยลอยนิดนึง <laughs> ใช่ค่ะ
แต่แอบคิดว่าแบบซีจีอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยแม้ในความรู้สึก
อืมไม่รู้สึกว่าดูแบบไม่สมจริงไปอะค่ะรู้สึกว่าลือยไปนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าสีของเขาอะคือเหมือนดูทำให้
อ ม ตัว
ตัวนักร้องอ่ะดูไม่เด่นเท่าที่ควรเหมือนแบบบางมุมก็เห็นหน้านักร้องไม่ชัดบางมุมก็เห็นแล้วเหมือนตกไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่อยค่ะ
ดังร้อง อื ม อื ม
ใช่
เออประมาณอืม
อ่า อันนี้ก็ห้อย
แล้วช็อตที่เป็นแบบคู่เนี่ยว่ามองว่ายังไงบ้าง
ๆมองว่าแปลกๆค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> อย่างเงี้ยเนี่ยก็แบ่งอยู่ก็แบ่งมาก็ไม่รู้แบ่งทำไม
เออคิดเหมือนกันเลย อืม
นี่ก็ค่ะหวายเขาทำดีมาก
เอออันนี้แบ่ง
ใช่นี่ก็เนี่ยซีนนี้สงสารพี่แก้มมาก
อันนี้แบบอืม เออแล้วจับคู่ได้
<laughs> ไฟตกว่ะ
match มากเลย
<laughs> ใช่ เหมือนแม่ลูกอ่ะ
เออจับคู่แบบ match มาก
อันเนี้ยดูเลยนะคะคือสองคนนี้คือเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้แต่จริงๆดูมั่นใจทำให้ดูดีกว่ามากๆใช่ค่ะ
อื ม อืม ดับเนาะช็อตแบบไกลๆเนาะเออ
ใช่ CG ก็ดูลอยๆแปลกๆ
ถูก รีบหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
น่าจะรีบค่ะ
จริงๆไม่น่ารีบเรารอได้นึกออกไหม
<laughs> ใช่รอได
เออรอมา 20 ปี
้ <laughs> 20 ปีแล้ว
เออ
เออ
คือตายหมดเลยช็อต
อ่ะ ใช
ไกลแบ่บ CG อ่ะแต่เนี้ยรอด
ใช่ใช่
จริงๆถ้าแบบเน้น ในสตูแล้วแบบ เป็นช็อตเดี่ยวใช่ไหมแล้วก็แบบค่อ่ยรวมช็อตก็ได้เนาะ
ใช เนาะน่าจะดีกว่าค่ะใช่
group shot อืม เนี่ยดีกว่าที่จะไปแบบ CG อ่ะ
อื
CG ทำให้ค่อนข้างพัง
ม ใช่
อืม
คือเหมือนแบบ CG ทำให้ดูแบบ
อืม
ดูด้อยลงไปอะค่ะใช
ใช่นี่ไงที่
่
นี่แล้วก็มีมาเต้นเต้น
มีแบบเต้นข้างล่างอันเนี้ยคือพูดตรงๆว่าดูแบบ ดูเหมือนแบบ งานบวชมาก
อื มมงมงเท่งมงเนี่ยเหรอ
<laughs> เท่งเท่งมาก จริงๆหวายเขาเต้นเก่งมากนะคะคือเหมือนทำแบบนี้ทำให้แบบลดศักยภาพของเขาลงมาเลยอะ
อืม อื ม อืมแต่ชีก็เด่นสุดเนาะเออ
แต่ชีก็เด่นสุดชีรอดสุดเหมือนชีแบกไว้เลยอะ
อืมรอดสุด แบกงานพี่แก้มก็เกือบไม่รอดเนาะ
ใช่ เกือบไม่รอดอันนี้จริงๆเต้นเต้นเก่ง
คนก็แบบเมามอยพี่แก้ม
เนี่ยเขาดูไม่มั่นใจอ่ะบอสซัมอ่ะ
เออ อื ม ดูยังไม่พร้อมเนาะเหมือนที่เลชาบอกเนาะ
ใช่ดูยังไม่พร้อมกับงานชิ้นนี้อ่ะ
ใช่เหมือนยังไม่พร้อม
ใช่ เมลี่เขามีความมั่นใจมากๆจนบางทีแบบว่า
อื ม
เขามั่นใจมากนี่ไม่ผิดนะคะอาจารย์แต่ว่าบางทีเพื่อนเขาไปไม่ถึงนางอ่ะมันเลยทำให้ดูนางกระโดดไปนิดนึง
อื ม ใช่ อืมเหมือนไม่ได้อะไรกลุ่มเนาะ
ใช่ ไม่ใช่เหมือนไม่ได้มาด้วยกันอันนี้ท่าตึงแหนดของหนูรัตก็มา
<laughs> เออโดนบล็อกไปแล้วหรือเปล่าพี่หนูรัก
จบไปแล้ว
สงสารนะเอ้าจบ
เออจบแล้วจบแบบงงมาก
เออเหมือนตัดจบ
ใช่มันตัดจบ
เหมือนแบบหมดเวลาแล้วเออ
หมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนตัว MV เนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องราวทำให้คนฟังรู้สึกว่าแบบ
อื ม
อยากที่จะดูต่ออยากที่จะแบบติดตามเรื่องราวของเขาคือ story ดูงงๆอะค่ะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ใช่แต่แบบ เหมือนที่ไปอ่านคอมเมนต์อะก็มีคนเมนต์ว่าหรือว่านางแบบจะเป็นเจนนี่เองหรือเปล่าเอ้ยเป็น ออกมาจากตะเกียงเองหรือเปล่า
เฮ้ยส่วนตัวคือมองว่ามันไม่ใช่อ่ะคือแบบ
ออกมาได้ไหมห้านาง
ไม่ได้คือตะเกียงเดียวห้านางเลยเหรอคือบางนางก็เต็มแล้วป่ะ
นางไหนไม่รู้เขาไม่ระบุ
นางไหนไม่รู้ขอไม่พูดนะคือเหมือนแบบห้านางในตะเกียงเดียวมันไม่ใช
เอ่อ่
ค่ะใช
ใช่แต่ว่า feel ลอยๆไงแล้วแบบมันชาวบ้านมาเต้นๆไงก็คิดว่า
feel ลอยๆ ใช่ก็เต้นเต้น
อาจจะเป็นประมาณนั้น
ประมาณนั้น
สรุปโดยรวมจากการที่เรา reaction มาริชาร์ดว่าเป็นไงบ้างจาก
ค่ะ
MV นี้
จาก MV นี้รู้สึกว่าส่วนตัวของริชาร์ดเองนะคะก็บางคนอาจจะไม่ได้มองเหมือนเราแต่ถ้าส่วนตัวเรา
อืม อ่า
personal เราเลยเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าทั้งตัวทางค่ายเองแล้วก็ทั้งตัวศิลปินเองรู้สึกว่าถ้าเขาได้มีเวลาซ้อมมากกว่านี้
อืม
ซ้อมแล้วก็ซ้อมให้หนักที่สุดเพื่อที่จะทำงานให้มันออกมาดีที่สุด
อืม อืม
เขาก็จะได้รับความชมมากกว่าความด่าค่ะอือฮึ
อืมแต่วิวตอนนี้ก็2 ล้านละ
ใช่วิวเยอะมากค่ะใช
วิวเยอะมาก คน่ก็เป็นกระแสเนาะคนก็เลยเข้าไปจากเทรนทวิตก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ทำมาแล้วอืม
เนาะเป็น เออ ก็ต้องดูเนาะ
ต้องดูต้องรอดูต่อไปก็ค่ะส่วนตัวก็อยากเป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็ทำให้คนแบบหันกลับมาฟังเพลงเก่ามากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้ววงการเพลงไทยของเราเมื่ออดีตเนี่ยมันดีกว่านี้มากคือมีเพลงดีๆที่ออกมาเยอะมากๆค่ะก็เป็นรู้สึกดีเหมือนกันที่เขาเอาเพลงเก่ามาทำอะค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะเลือกเพลงหรือว่าเลือกศิลปินให้เข้ากันมากกว่านี้มันน่าจะดีกว่านี้ค่ะ
เออ ถูก อืม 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 ใช่เหมือนบีทก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันเร็วกว่านี้ได้สักนิดนึงน่าจะดีเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบตอนแรกเลยแบบกระเทยเต็ม Facebook คือบอกว่าอุ๊ยตื่นเต้นมากถ้าแบบ
อืม อืม
ราตรีมาจินนี่จ๋ามา 2021 คือต้องมาคือต้องเต้นคือเหมือนฟังทั้งเพลงตอนนี้คือไม่รู้จะต้องเต้นท่อนไหน <laughs> มันไม่มีท่อนให้เต้นเลยอ่ะต่างจากเมื่อ2002มากคือตอนนั้นคือแบบว่าขึ้นต้นมาคือกระเทยทั้งถนนคือเต้นแล้ว
รอคอยเนาะเออ อื ม อืมเต้นแล้วปังแล้ว
ใช่ คือเราต้องการความสนุกคือเอาง่ายๆเพลงอ่ะ สร้างมาเพื่อที่จะทำให้คนน่ะ จะลงใจ
อืม
สร้างมาเพื่อความบันเทิงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะทำให้เพลงอะค่ะคนฟังแล้วเรารู้สึกร่วมไปด้วยแต่อย่างเนี้ยคือมันเป็นเพลงสนุกเราฟังเราไม่สนุกอะมันเลยไม่ฟินเลย
อืม ถูก ใช่
อืม
เราก็ไปฟินกับเวอร์ชั่นเดิมต่อไปของเราตามที่เราจะได้ไปเต้นตามปาร์ตี้ต่างๆ
ใช่ค่ะ <laughs> ตามปาร์ตี้ต่างๆใช
ของเราคืนนี้จะไปไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โอเคก็สำหรับ
่ ค่ะ ค่อยว่ากันนะคะ
recap ก็ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณน้องริชาร์ดมากเลยแล้วเดี๋ยวไปตามน้องริชาร์ดกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสำหรับ
<laughs> ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
เพจของเรางานดีสงขลารวมถึงช่อง YouTube ก็ไปกดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะ
ไปกด sub แล้วก็ TikTok ด้วยแล้วก็วันนี้ขอบคุณน้ำดื่มตามันดิฟด้วยน้องชาร์จทานก่อนเร็ว
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น้ำดื่มตามันดิฟน้ำดื่มของคนสงขลานั่นเองแล้วก็ถ้าสนใจสปอนเซอร์โฆษณาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยคลิปของเราก็จะทยอยอัปเดตข่าวสารต่างๆมากมายแบบนี้
ค่ะ
ให้ชมกันไปละ EP นี้เจอกันใหม่ EP หน้า
ไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยจบแล้ว
<laughs> จบแล้วขอบคุณค่ะ เลิศ
Wow.